ข้าวมันเกยต้มทอดย่างสูตรทำง่ายดูดูพี่น้องดูไอ้ยาหน้ากินอย่างเร่งนี้เคยที่จะทํากินดูจบทําได้เคยจะทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพลองใช้วิธีนี้ดูพี่บาบอกเลยว่าง่ายก้นตอนเลขก็ล้างเกยให้สะอาดอนนะพี่น้องในรวนที่จะเอาไปทำเกยโทษดนะพี่บาโกจะลอกรกะดูกออสำหรับรลุ่มผรชมที่พี่บาใชา้หมักเกยวันนี้นะพี่บาวใชาป้ปรุงปรุงรสข้าวมันเกยสูตรอีที่ หนึ่งจองนี้สามารถหมักไกล่ได้ถึง7จกิโลแล้วไก่ที่เราหมักก็เอาไปทําไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างได้เลยเรียกว่าง่ายครบจบในจองเดียวพี่น้องเอาล่ะมาดูกันเลยก็เอาเนื้อไกล่นะเทลงไปในจานผสมหนึ่งจองหมักได้7จกิโลนะพี่น้องที่บาวก็จะใส่ลงไปแค่ครึ่งซองเท่านั้นก็กะปริมาณเลยเพื่อให้คลุกเคลือบผสมง่ายใช้แค่น้ำเปล่า50าสมลทีนี้ก็คลุกเคลผสมนะให้มันเข้ากัน ส่วนผสมที่ใช้นี่เป็นสูตรเข้มข้นนะพี่น้องถ้าใคยทำขายจะหมักครั้งเดียว7กิโลเลยก็ได้ถ้าใช้ไม่หมดนะก็ฟรีดเอาไว้แล้วก็ทยอยเอามาต้มมาทอดย่างนะเวลาคุกพี่น้องก็เบามือนะเพราะว่าเดี๋ยวหนังหลุดแล้วมันจะไม่สวยก็คุกๆแบบนี้ไปสักประมาณ5นาทีหละก็ประมาณนี้ที่บ่าวก็เอาใส่ถุงนะในถุ่ของน้ำส่วนผสมนะก็เทลงไปในถุงด้วยพอได้แบบนี้ เอาไปใส่รังน้ําแข็งหรือว่าใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาแบบนี้เลยก็ได้นะพี่บ่าวก็จะไปมักไว้1นึคืนต่อมาเป็นวิธีการหุงข้าวนะพี่น้กก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะมาดูกันตอนกันเลยพี่บ่าวใช้ข้าวหอมมะลิ1กิโลกรัมแล้วก็ใช้น้ำเปลาหนึ่ลิตรแล้วก็เหมือนเดิมพี่น้กใช้ผงปรุงรสข้าวมันเกลบ่าวลงไปสองช้อน ใส่เกลือสองช้อนชาน้ำตาลรายหึงช้อนกระเทียมจิ้นบุบุบห้ครีบกิงสิบชิ้นต่อมาก็เป็นน้ำมันทั้งหมดห้ช้อนทีสันก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องส่วนผสมเข้ากันดีแล้วทีนี้ก็เทลงไปในหม้อของก้าวเลยคนๆอีกนิดหน่อย phối hợp cùng để rồi nhé, cố hùn cua, bình thường thôi, anh em, đóng vai, bịt, và có cột hùn ngay thôi, trong một cua mặn, gà tôm, và bảo có trời nước bay, tổng một lít, và có trời cua bay, bảo có mặt cay, phan bay một bảo có bay tôm, 5 chín, có ở cay ไม่ต้องรอถึงกับเดือดจัดนะพี่น้องนะเอาพอร้อนๆก็พอพี่บาวก็อยจะใช้กระดูกที่แล่เนื้อออกไปทําเมนูทอดที่ใช้ปริมาณน้ําเยอะแบบนี้เพราะว่าน้ํานี้เราจะเอาไปทําน้ําซุปน้ําหมักนี้กดใส่ลงไปได้สำหรับไกลก็ใช้เวลาในการต้ม3ามริบนาทีในส่วนของการทำเกลย่างพี่บาวก็อย่าใช้หม้ออบดุมร้อนแล้วก็ปิดขวาได้เลย ทีนี้มาดูการตั้งค่าเวลาพี่บา่าวก็เปิดไฟไปที่2องร้อยี่สิบห้าองศาแล้วความร้อนรอบแรกนี่คือย0นาทีใช้หม้ออบลมร้อนก็ให้มากครบ0ีนาทีเดี๋ยวเรามากลับด้านกันทีนี้ในส่วนของการทำข้าวมันไก่ทอดนะเปิดไฟรอไว้เลยพี่บา่าวก็ใช้แป้งทอดกรอบ300กรัมนะแล้วก็เติมน้ำลงไปก่อนช่วงแรก200 ml อแป้งทอดกรอบพี่น้องใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะเดี๋ยวนี้ใกล้เคียงกันหมดนะพี่น้อง สำหรับการผสมแป้งพี่บ่าวแนะนำว่าพี่น้องก็ค่อยๆเติมน้ําลงไปแล้วก็เอาไก่ลงไปชุบแป้งอย่างนี้นะวิธีการทดอดไกยมีหลายวิธีนะนี่เป็นวิธีที่ง่ายละน้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวไปทอดกันเลยใช้เวลาในการทอด15นาทีก็ครกเวลา15นาทีพี่น้องสังเกตด,ดูไก่ก็จะลอยๆขึ้นมาแบบนี้ Ừ, หน้าตาดูนี่ย้ดสีนหน้าพินดูพี่น้องก็ได้หน้าตามแบบนี้ทางด้านนอกโกรด,ด้านในเนื้อไก่นุ่มนะก็เหมาะสำหรับทำข้าวมันไก่โทอดในทุนของไก่ต้มเนี่ยผ่านมาประมาณ10นาทีนะก็จะมีฟองแบบนี้นะอ <ừ, S 2> ีบา่าวก็จะตักออกไปก็จะใช้เวลาในการต้ม3 0นาที เดี๋ยวพอมันสุกเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมานะไก่ย,ย่างก็ใกล้ครบ20นาทีที่ตั้งไว้นะเนี่ยส่วนนี้ก็เริ่มหนังออกสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลมาแล้วครบ20นาทีแล้วมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ก็ดูหื้ <c oughs> โหละเดี๋ยวพี่บ่าวจะกรับด้าน <c oughs> ก็จะอบโตด้านนี้10นาที รอบที่สองเสร็จแล้วอือทีนี้ก็ดูด้านล่างว่าสีเป็นยังไงนะอืออืม,อมประมาณนี้พี่นออนอะเอาละอีกด้านหนึ่งก็คือต้องการให้หนังเนี่ยมันกรอบขึ้นมาใช้เวลาห้านาที <c oughs> ในตัวของไก่ต้มก็ครบสามสิบนาทีพี่บาวก็ปิดไฟได้สังเกตดูมันจะลอ,อยนะพี่น้องอือนี้จุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็หนัองอะไรทุกอย่าง พอดีนะพี nó, c c ่น้องไม่เปื่อยเกินไปนะไก่ต้มก็ง่ายมากเลยพี่น้องใส่ไก่ลงป้วยเปิดกไยระดับกลางรอ30สิบนาทีจบแล้วน้ําที่พี่บ่าวใส่เยอะก็เพื่อที่จะเอาไปเป็นน้ําซุปนั่นเองอ่าในส่วนของไก่ย่างก็เรียบร้อยพี่น้องสีสันความน่ากินอือึดูอืออยาหน้ากินยามแรงเลยพี่บ่าวบอกเลยว่าถ้าพี่น้องทากินก็อร่อยนะ ถ้าทาขายนะก็ขายได้แน่นอนดูหน้าตาหน้ากินแบบนี้ <c oughs> ในทวนกองข้าวทีสันนีย่อลูก <c oughs> ข้างล่างก็จะนุมน่มๆเราก็ต้องเอาขึ้นมาแบบนี้เอาละเดี๋ยวพี่บาวตักใส่ถ้วยดูอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปคว่ำไส่ีานก็เป็นว่าเรียบร้อยพี่น้องก้าวมันไก่สามแบบครบจบในรองเดียว สำหรับพี่น้องที่สนใจผงปรุงรสข้าวมันไก่นะไปซื้อได้ที่เพจ e g s y f ฟ o d บอกว่าดูจากเพจพี่บ่าวก็จะมีถวนรถลดให้และก็มีขายในช้อปปี้ใน Lazada ด,ด้วยพี่น้องสามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างไปดูพี่บ่าวจัดจานกันข้าวมันไก่ต้มก่อนพี่น้องแบบนี้ยิโคลกระด,ดูกแบบนี้ออกไปพี่น้องใช้เวลาต้ม30นาทีเท่านั้นนะเล้ววตาต้องการให้หนังสวยนะพี่น้องโกหันด้านนี้เลยนะ ถ้าหาันด้านโน้นเนี่ยเขาเรียกว่าหนังมันจะเลยนะแล้วเดี๋ยวเรากลับด้านอากนี่เห็นไหมหนังมันก็จะอยู่แบบนี้ใส่ข้าวมาเรียบร้อยแล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บก็ไปยเกยจะวางข้างๆก,ก็ได้แบบนี้น้ำจิ้มจุดอีซี่ก็มีขายพี่น้องง่ายครบจบในที่เดียวยปุ๊บก็ไป พูงผักชีักใบลงไปในถั่วหน่อไก่ต้มเสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี้ก็เป็นไก่ย่างดูดูพี่น้องอยู่อ๋อยน่ากินยางแรงนี้โอ้กลับด้านด้านนี้มาเลยเ๊ะเแบบ,บนี้ขูดขึ้นมาเห็นไหมกอเป็นแบบนี้เลย,อ,ยอ๋วางลงไป แต็กว่าโรยต้นหอมนิดหน่อยนะให้ดูหน้าตาเขียวๆขึ้นมาน้ำจิ้มสูตรอีที่ข้ามันไกย่ย่างก็เสร็จเรียบร้อยต่อมาเป็นไก่ทอดก็กรอ,กรอ,กรอบๆนะพี่น้องนะถตาพี่น้องไม่ได้ใช้มีดใหญ่นะคว่ำหนังลงไปหน้าตาแบบนันนะจะได้หนังสวยนะปุ๊บอยแบบนี้นี่ก็อย่างนี้ปุ๊บขึ้นมาเห็นไหม นังก็อยู่ในสภาพที่ดีนะพี่น้องก็เปิดปุ๊บขึ้นมาแล้วเกล่ยวางลงไปแห่งกวาตามชอบคุณผมนิดหน่อยนะมันก็จะดูนะ่ากินขึ้นบักชี้เสร็จเรียบร้อยสามแบบดดูพี่น้องก็ได้หนะ้าตาที่แบบนะ่ากินมากกันพี่น้องทำกินทำขายทำได้เลยนะใช้เวลาไม่มากในการทำนะพี่น้องนะแล้วก็ชิมข้าวมันไก่ต้ม ปุ๊บเข้บเอ้แบบนี้อือหือดูความน่ากินเลยยออือหือรสชาติของการหมักอร่อยเลยพี่เนาะอืมน้ำจิ้มสูตรอีซี่นี่ก็อรอ่อยลุ่ตัวในถั่วหนุ่ไก่กาย,ยา่างอือหือดู อเอาละพี่น้องก็เป็นว่าจีทรินบาราทินั้นรเราเมนูก้าวมันไก่ทอดไก่ต้มไก่ย่างง่ายครบจบในกรองเดียวเรียกว่าสะดวกมากๆพี่น้องจะทํากินหรือว่าทําขายก็ได้เอาละหรบวปนนี้พี่บาวขอลาไปก่อนแล้วพบก,กับเมนูนอื่นของพี่บาวได้อีกขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง